สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาพบกับหมุก My Family Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมุกก็จะมาบอก 5 ข้อนะคะ ในการที่เล่นน่ะ พอดีนะคะ แบบไม่ได้เล่นเก่งอะไรนะคะ
ไอ้จอยอ่ะ
ในคลิป Roblox parkour นะคะ
มันมาส่งเบอร์เราแม่ แล้วแม่ มันมาส่งจังไหนก็
โอเคนะ
ขนมบ้านมันเหลือเท่าเดิมมันว่า
แล้วเราก็จะไปเลยนะคะ
มันไม่รู้กับเขาเลย
ก็คือแบบไม่ได้สอนให้แบบเล่นเก่งเลยขนาดนั้นนะแต่สอนแบบเล่นพอดีแต่ว่าก็มีตกอยู่บ้างนะคะ ไม่ได้เล่นเก่งระดับประเทศอะไรขนาดนั้นนะทุกคน ข้อแรกนะคะ ก็เวลาทุกคนนะคะเล่นนะคะ ถ้ามันมีเสียงเพลงอะอย่างเงี้ยให้แนะนำนะคะ ให้ปิดเสียงค่ะ ปิดเสียงเพลงไปเลย นะคะ ปิดเสียงเพลงไปเลย ในการที่มีเสียงเพลงจะทำให้ไม่มีสติค่ะ มันจะอินกับเพลงเกินไป นะคะ ให้ปิดแบบปิดเบาไปเลยอะค่ะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ ในการเล่นนะคะ เราไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นค่ะ
ไม่น่าใช่ร้านสาม
เพราะว่าโดยการที่ไม่พูดอะให้คิดในใจว่าต้องได้ต้องได้อะ หรือถ้าคิดในใจแบบนั้นมันไม่ได้ให้ทุกคนลองท่องพุทโธพุทโธดู ก็อาจจะได้นะคะ แล้วก็ ในการเล่นเก่งอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือข้อ3ในการเล่นเก่งนะคะ ให้ทุกคนข้อ2แบบไม่ต้องพูดใช่ไหมข้อ3ให้ทุกคนนะคะ เวลาเล่นอะในแมปยากๆอะให้ทุกคนลองมีสติ ดูนะคะ เวลาเล่นเนี่ยแบบไม่ปวดหัวไม่เอาแบบไม่หงุดหงิดมาเล่นอะนะคะ ไม่หงุดหงิดมาเล่นรู้สึกสดชื่นอะไรแบบนี้ทำตัวผ่อนคลายอะแบบไม่หงุดหงิดมาเล่นมุกว่าอันนี้น่าจะดีกว่านะคะ แล้วก็ข้อ4ค่ะ ก็คือเวลาทุกคนเล่นใช่ไหม พยายามที่จะไม่หัวร้อนกับผู้อื่นค่ะ อย่างเช่นผู้อื่นอะมาขัดการเล่นทำให้เราตกอย่างเงี้ย ก็คือ ไม่หัวร้อนนะคะ หรือถ้ามันผลักเราตกเนี่ย ก็อาจจะแบนไปได้เลยนะคะ อันนี้ให้แนะนำให้แบนนะ แต่ถ้า แล้วแต่คนนะคะ จะแบนไม่แบนก็แล้วแต่นะ ถ้าแบบมันผลักเราตกอะไรแบบเนี้ย มันแบบมันรำคาญหงุดหงิดอะไรแบบเนี้ยก็ แนะนำนะคะ อย่าให้หงุดหงิดนะ อันนี้โมขอเลยไม่งั้นจะทำให้ยิ่งตกนะคะ แล้วก็ อย่างเช่นมีผู้คนอย่างเงี้ยอ่ะเนี่ย อย่างเงี้ยทุกคนไม่ต้องไปแคร์ค่ะ เล่นไปเลยแบบแข่งกับมันนะว่าใครจะแบบไปก่อนอะไรแบบนั้นได้นะคะ ก็จะทำให้ลด ภาวะโกรธได้นะคะ แล้วก็เวลาทุกคนน่ะเล่นแบบเนี้ยแล้วมันตกบ่อยๆอ่ะแนะนำให้ ท่องพุทพุทโธโธไว้นะคะ เนาะแล้วก็อย่างที่5เลยนะคะ ให้ทุกคนนะคะ เวลาเล่นเนี่ยอย่าหัวร้อนเป็นเด็ดขาดค่ะ ไม่งั้นยิ่งหัวร้อนยิ่งตกอย่างที่มุกบอกเลยหงุดหงิดอะก็อย่าหงุดหงิดนะคะ ไม่งั้นอะถ้าหัวร้อนอะตกแน่นอนค่ะ บอกเลย แล้วก็เวลาเล่นน่ะอย่ากรี๊ดนะคะ จะสร้างความหัวร้อนแล้วก็สร้างความหงุดหงิดไปด้วยกัน ก็คือจะด่านไหนง่ายๆแบบง่ายสุดแล้วแบบเริ่มต้นเลยอะจะเล่นไม่ได้ค่ะ บอกเลยไม่ใช่ว่าเครื่องค้างอะไรแบบนี้นะ เล่นไม่ได้ก็หมายถึงว่าจะตกไปหมดเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตมุกในการเล่น Roblox Parkour นะคะ โอเค ใครทำครบ 5 ข้อนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์นะคะ แต่ถ้าใครที่ทำไม่ได้เลยแบบนี้แบบพยายามทำอย่างที่พี่มุกบอกแล้วก็ มุกจะบอกว่า ความสามารถเราไม่เหมือนกันนะ <laughs> เนาะความสามารถเรามันไม่เหมือนกันนะคะ ก็เลยทำให้อาจจะไม่ได้นะ บางคนเนี่ยก็แบบเก่งแบบความเล่นเกมอะบางคนมันก็เก่งแต่ละเกมไม่เหมือนกัน เช่นบางคนเก่งเกม ROV บางคนเก่ง Free Fire บางคนเก่ง Roblox Parkour อะไรแบบนี้ก็แบบมันเก่งหลายๆด้านเนาะแล้วก็
นั่งดีๆ
ถนัดกันไม่เหมือนกันนะคะ ก็โอเคนะคะ สวัสดีค่ะตลาดไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ไม่ต้องรำคาญให้มุกเล่นตกบ่อยๆนะ เพราะว่าพูดแล้วก็ไม่มีสติด้วยนะคะ เพราะถ่าย YouTube อยู่นะ เห็นไหมก็ขอโทษด้วยนะคะ